สวัสดีครับเพื่อนๆ ขณะนี้คุณกำลังฟัง The Projectile Podcast มาอยู่กับ episode ที่ 3 แล้วนะครับสำหรับ Science Podcast ในครั้งนี้ ในครั้งนี้เราจะพูดถึงอีกหนึ่งอารยธรรมที่ Impact ส่งผลกระทบขนาดใหญ่เป็นสึนามิแก่วงการวิทยาศาสตร์นะครับ แต่ไม่ใช่สึนามิแห่งความหายนะ กลับเป็นสึนามิที่สร้างสรรค์โลกใบนี้นะครับ ใน episode แรกเราพูดถึง เริ่มแรกเลยเกี่ยวกับอียิปต์บาบิโลนนะครับ พอ EP 2 เราพูดถึงฝั่งตะวันออกก็คือจีนแล้วก็อินเดีย แต่ในครั้งนี้เราจะพูดถึงกรีกนะครับ ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่ชาวกรีกนะโรมันเนี่ยเป็นผู้คิดค้นขึ้นมา ถามว่ามันสำคัญยังไง มันเป็น องค์ความรู้ที่ส่วนมากนะครับ ผมใช้คำว่าส่วนมากอาจไม่ใช่ทั้งหมด ได้รับ เขาเรียกว่าเป็น inspiration การจุดประกายมาจากอียิปต์บาบิโลน ซึ่งผมพูดตรงๆว่าจริงๆแล้วอียิปต์กับบาบิโลนเก่งกว่าอีกนะครับ แต่ทำไมกรีกโรมันถึง Impact เพราะว่า มันเป็นจุด cross over ของมันอยู่ใกล้ๆยุโรป อยู่ใกล้ๆตะวันออกกลาง นะครับ แถบอาหรับ ซึ่งอาหรับก็มีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับโลกมุสลิม วิทยาศาสตร์ในโลกมุสลิมนะครับ แล้วก็ตำราก็ถูกแปลไปเป็นภาษามุสลิมภาษาละติน ด้วย แล้วก็ในปัจจุบันนี้เราก็ยังเรียนกันอยู่เลย ความเชื่อบางอย่างเราก็ยังเชื่ออยู่ เพราะมันเป็นกฎ มันเป็นสัจจนิรันดร์นะฮะ แล้วก็บางอันเป็นต้นกำเนิดของวิชาสำคัญสำคัญด้วย เช่น ดาราศาสตร์นะครับ ครั้งนี้อาจจะมีชื่อนักปรัชญา นักคณิตศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์หลายท่านหน่อยนะครับ บางท่านหลายๆคนอาจคงได้ยินชื่อจากการเรียนในชั้นประถมหรือมัธยมแล้วนะครับ เริ่มต้นคนแรกเลยประมาณ 450 ปีก่อนคริสตกาลนะครับ นักประวัติศาสตร์มีนามว่าเฮโร โดตุสนะครับ เฮโรโดตุสเนี่ยได้ไปศึกษาไปเดินทางไป ที่อียิปต์นะครับ แล้วก็ไปศึกษาในเรื่องของความรุ่งเรืองของวัฒนธรรมอียิปต์ก่อนที่จะถูก เปอร์เซียแล้วก็ถูกกรีกในสมัยถัดมามายึดนะครับ ซึ่งเฮโรโดตุสเนี่ยได้เป็นคนที่ เขียนภาษากรีกแล้วก็ครองอำนาจในภูมิภาคแถบเมดิเตอร์เรเนียนนะฮะ บันทึกผลงานสำคัญของหนึ่งในนักกวีตาบอด อันนี้ดังมากก็คือโฮเมอร์นะครับ ใครที่อยากจะอ่านเพิ่มเติมเรื่องโฮเมอร์ก็สามารถไปอ่านได้นะ ประวัติแกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ สิ่งที่เยอะเป็นผลงานมากกว่า ที่แกแต่งมหากาพย์2เรื่อง เชื่อว่าโฮเมอร์เป็นคนแต่งนะครับ ก็คือ อีเลียดกับโอดิซี อีเลียดคือเรื่องเกี่ยวกับเมืองทรอยนะครับกับสปาร์ตา ที่มีการรบกันแย่งผู้หญิงคนเดียวก็คือเฮเลนนะครับ อันนี้ถ้ามีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังเหมือนกัน อาจจะทำเป็นพอดแคสต์อีกใน way นึงไปเลยนะครับ อีกเรื่องนึงก็คือ โอดิซีนะครับ เป็นการเดินทางกลับบ้านของโอดิซีอุสหลังจากจบสงครามเมืองทรอยแล้ว นะฮะ คนต่อมาที่เป็นนักคิดชื่อว่าเทลิส เทลิสนี่น่าจะโด่งดัง แต่หลายๆคนไม่รู้จักว่าเทลิสทำอะไรนะฮะ เป็นโจ๊กที่ทุกคนชอบเล่นกันว่ามันมีนักดาราศาสตร์อยู่คนหนึ่ง ที่มองดวงดาวและหลงไหลในท้องฟ้าจนกระทั่งลืมไปว่าใต้เท้าเขาเป็นบ่อนะแล้วก็ตกน้ำลงไปก็คือเทลิสนี่แหละเทลิสเป็นนักทั้งนักดาราศาสตร์นักคณิตศาสตร์แล้วก็เป็นพ่อค้าด้วยนะครับเทลิสก็ด้วยความใช้ความสามารถความปราดเปรื่องและความฉลาดเนี่ย ที่ประเทศแถบกรีกนะครับเป็นประเทศแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเป็นพืชที่ปลูกจะเป็นพืชเขตร้อนเช่นส้มมะกอกองุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นในฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ยเขาได้รู้เลยว่าสักวันหนึ่งอ่ะมันจะถึงฤดูนี้เขาก็เลยสร้างเครื่องสกัดคั้นน้ำมันมะกอก เพื่อให้คนอื่นมาเช่านะเป็นความฉลาดทางเทคโนโลยีที่ทีลิสได้ทำไว้นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เขาทำทีลิสได้ไปเยือนอียิปต์เหมือนกันอียิปต์นี่เหมือนเป็นแหล่งการเรียนรู้ของกรีกเหมือนกันนะฮะทั้งพีทาโกรัสทั้ง เทลิสนะครับแล้วก็ทั้งเฮโรโดตุสก็ไปศึกษาเอาความรู้อียิปต์มานะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมเลยบอกว่าอียิปต์เก่งกว่าไงเพราะกรีกไปก๊อปเข้ามา ไม่ใช่คำว่าก๊อปไปนำมาแล้วก็ปรับปรุงต่อนะครับเรื่องหนึ่งที่เทลิสได้นำความรู้ในอียิปต์เนี่ยถึงกระทั่งเอาคนอียิปต์กลับมาที่กรีกด้วยก็คือเรื่องเกี่ยวกับการคำนวณสุริยุปราคาเต็มดวง ที่มีความแม่นยำถึงแม้ว่าตัวของทีลิสเองจะไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้ นะฮะ ก็ไปให้เขาทำนี่แหละแล้วก็ทีลิสก็เป็นหนึ่งคนที่พูดถึงโลกว่าเป็นจานกลมๆเป็นแผ่นแบนๆนะครับซึ่งเป็นความรู้เป็น set mindset ในเรื่องของโลกที่เก่ามากๆในยุค นั้นนะเราว่าเขาไม่ได้นะ อีกคนหนึ่งที่มีความคิดต่างกับทีลิสนะครับก็คืออนักซิมันดอร์อนักซิมันเดอร์เนี่ยเป็นคนที่เริ่มเชื่อว่าจักรวาลถูกสร้างมาด้วยธาตุสี่ธาตุ ขออภัยครับถูกสร้างด้วยไฟขออภัยเริ่มจากไฟก่อนแล้วคนต่อมาคือเอมพริดอคลีสนะครับเอมพริดอคลีสบอกว่ามันเกิดจากสี่ธาตุก็คือดินน้ำลมไฟ ซึ่งความรู้เหล่านี้เป็นความรู้ที่โห ปัจจุบันนี้บางคนก็ยังพูดอยู่เลยดินน้ำลมไฟเป็นธาตุสำคัญธาตุทั้งสี่แต่หากใครเคยฟังพอดแคสต์เรื่อง particle physics อาจจะพบว่าจริงๆมันคือ up down charm strength top bottom นะครับอิเล็กตรอนพวกอิเล็กตรอน tau mu อิเล็กตรอนนิวตริโน tau นิวตริโน mu นิวตริโนแล้วก็พวก โบซอนฮิกโบซอนนะครับพวกกลูออนโฟตอนอะไรเงี้ยเนี่ยแหละคือธาตุที่เกิดจากจักรวาลไม่ใช่ดินน้ำลมไฟแต่อย่างใด แต่ด้วยความคิดพื้นฐาน base อย่างนี้นะครับมันจะมีนักปรัชญากลุ่มหนึ่ง ที่เราเรียกกันว่านักปรมาณูนิยมปรมาณูเนี่ยมันแปลว่าปรมะแปลว่าเล็ก นะฮะปรมะ สนธิกับคำว่าอนูก็คือแบบอนู ปรมาณูนิยมนะครับหรือว่าอะตอมิสพวกนี้ก็คือคนที่เชื่อเรื่องของอนุภาคขนาดเล็ก คนแรกๆที่คิดค้นนะครับปรัชญาแบบนี้เรียกชื่อคนนี้ดังนะฮะชื่อว่าเดโมคริตุสนะเดโมคริตุสคนจะเคยได้ยินว่าเป็นคนบัญญัติศัพท์คำว่าอะตอม อะแปลว่าไม่ตอมแปลว่าแบ่งอะตอมแปลว่าไม่สามารถแบ่งได้ นะครับเดโมคริตุสบอกว่าถ้าเอาวัตถุมาก้อนหนึ่งแล้วเราหั่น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 ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหั่นไม่ได้นั่นคืออะตอมแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ เพราะว่าภายในอะตอม ก็มีโปรตอน นิวตรอน แล้วก็อิเล็กตรอนล้อมรอบถูกไหมฮะ แต่ทีนี้พอเราศึกษาไปอีก ย้อนไปเทป Particle Physics อีกนะครับ ไปฟังได้เนาะอยู่ที่ Physics Podcast มันก็จะมี ควาร์กภายใน ซึ่ง เรื่องอย่างเงี้ยคนสมัยก่อนคิดไม่ได้อยู่แล้ว มันคิดได้แค่นี้แหละ ผ่านการสังเกตนะครับ แล้วมากกว่านั้น กลุ่มของปรมาณูนิยมเนี่ยยังคิดค้นเรื่องเกี่ยวกับวิวัฒนาการโดยเขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตทุกอย่างเนี่ยเกิดด้วยความแรนดอม แปลว่า อวัยวะต่างๆของสิ่งมีชีวิตผุดขึ้นมาเอง แรนดอมมากๆ และมันจะวันหนึ่งมันถึงจะเกิดเป็นร่าง เช่นคน อย่างเงี้ยอาจจะมีแขนเป็นหมานะฮะ ตัวเป็นช้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ว่าเนี่ยมันดูไร้สาระเกินไปนะฮะ คนก็เลยไม่ค่อยเชื่อสิ่งที่พวกนี้คิดกันนะครับ แต่ว่าเราก็ยังเชื่อในเรื่องของอะตอมอยู่ว่าอ๋ออะตอมมันคือสิ่งที่แบ่งไม่ได้นะ ในสมัยนั้นนะครับ กลุ่มของปรมาณูนิยมเนี่ยเป็นกลุ่มที่ประหลาดมากนะฮะในเรื่องของความคิด หนึ่งในนักปรมาณูนิยมคนหนึ่ง ที่อยู่ในโรมันนะครับ มีชื่อว่าลูเคติ ชื่ออ่านยากนะฮะลูเครติอุสนะครับลูเคติอุสเนี่ยได้ ประพันธ์บทกวีบทหนึ่ง ชื่อว่า De Rerum Natura หรือว่าความ ธรรมชาติของสรรพสิ่งต่างๆนะฮะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในการงานเขียนที่เป็นลัทธิเดียวกับพวกปรมาณูนิยมนะฮะ เมื่อผ่านมาเกือบพันปีนะครับ เรื่องของปรมาณูนิยมเนี่ยเริ่มหายไปแล้วนะฮะนักวิทยาศาสตร์นักคณิตศาสตร์แห่งยุคกรีกโบราณ หลายคนเช่นอริสโตเติลอะไรเงี้ย เป็นผู้มีคุณูปการกับวงการ เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องอริสโตเติลแบบละเอียดให้ฟังนะอริสโตเติลนี่เป็นพ่อทุกวงการ นะฮะแต่คนที่จะมาเล่านี้ผมขอเรียกเขาว่าเป็น3กษัตริย์ เซตแรกมีกษัตริย์หลายองค์นะฮะเป็น3กษัตริย์ เซตแรกนะครับ คนแรกคนที่ดังมากเด็กทุกคนน่าจะรู้จักก็คือยูคลิดนะฮะยูคลิดนี่ เกิดประมาณ300กว่าปีก่อนคริสตกาลนะครับ ถึงแม้ว่ายูคลิดจะไม่ใช่คนแรกที่พิเคราะห์ครุ่นคิดในเรื่องของเรขาคณิต เพราะว่าจริงๆแล้วบาบิโลนเก่งกว่า นะฮะผมน่าจะยอยศอียิปต์และบาบิโลนเพราะมันเป็นความรู้ที่เกิดจากตัวเขาเองอ่ะไม่ได้ไปฟังเข้ามาหรือไม่ได้ไป ดูงานนะฮะเป็นความคิดที่ผุดขึ้นมาเอง นะฮะยูคลิดได้เป็นคนที่แต่งหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งโด่งดังมากก็คือ Element of Geometry นะครับถ้าคนแปลแบบ แปลตรงตัวนะ element แปลว่าธาตุใช่ไหมฮะ of geometry ก็คือของเรขาคณิตจริงๆมันคือองค์ประกอบของเรขาคณิต ยูคลิดได้นิยามทุกอย่างในเรขาคณิตเท่าที่คนสมัยก่อนจะนิยามได้เพราะฉะนั้นเรขาคณิตสมัยก่อน หรือว่าเรขาคณิตโบราณเราจะเรียกว่าเรขาคณิตแบบยูคลิด ปัจจุบันนี้จริงๆมันมีเรขาคณิต3ตัวนะครับมันจะมีแบบยูคลิดก็คือบนเส้นตรงบนผิวโค้งโค้งแบบทรงกลม นะครับ spherical geometry แล้วก็แบบอานม้ามันจะมีหลายอย่างนะฮะ แต่ปัญหาของยูคลิดคือบางทีมันเกิดรูปทรงเรขาคณิต รูปร่างเรขาคณิตที่มีความซับซ้อนมากขึ้น เกินที่จะใช้การวาดรูปในการอธิบาย จึงเกิดการพยายามที่จะ หาคณิตศาสตร์บางอย่างมาใส่ในเรขาคณิต นั่นก็คือเอาพีชคณิตมาจับคู่กับเรขาคณิต เกิดเป็นหนึ่งในศาสตร์ใหม่ก็คือเรขาคณิตวิเคราะห์ ซึ่งผมได้เคยทำคลิปเรื่องนี้ไว้แล้วนะครับ สามารถไปติดตามชมได้เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้นะครับในเรื่องของเฮอร์เนเดกัสนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวผมก็เล่าเรื่องเดกัสอีกแบบคร่าวๆอีกทีหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าสนใจอยากฟังเฉพาะเรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์ว่ามันคืออะไรก็ไปฟังได้ นะครับ ยูคลิดเริ่มนิยามตั้งแต่จุด นะจุดคืออะไร เส้นคืออะไร เส้นตรงคืออะไร รังสี นะฮะส่วนของเส้นตรงอะไรนี้ที่เราเรียนตั้งแต่ประถม พื้นที่พื้นผิวนะครับ ปริมาตร แล้วก็สร้างบทนิยามต่างๆ พิสูจน์ทฤษฎีต่างๆนะครับ ถึงแม้ว่าภายหลังจะมีอีก หลายท่านได้มาพิสูจน์เพิ่มทฤษฎีในการพิสูจน์ เช่น เมเนลอสอะไรอย่างเงี้ยนะเชวา อันนี้ เด็กที่เรียนเลขาคณิตน่าจะรู้จักชื่อพวกนี้ดี นะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับ Element of Geometry เป็นเล่มที่ได้รับการยกย่อง แล้วก็ถูกตีพิมพ์เผยแพร่ไปทั่วโลกนะฮะเล่มนี้ไปหา search ได้ในเน็ตนะครับ มันจะมีนิยามทีละข้อเลย แต่ว่าอาจจะเป็นไม่ใช่ตัว original เป็นที่เขาทำมาภายหลังนะครับ คนถัดมาใน3กษัตริย์ที่ผมจะกล่าวนั้นก็คือเอรานอสเทอิสนะเอรานอสเทนิสเป็นผู้ที่ คนแรกๆเลยก็ได้ที่จริงๆพิสูจน์ว่าโลกไม่ใช่ทรงไม่ใช่แผ่นจานแบนๆนะครับ จริงๆแล้ว คนสมัยก่อนเขาก็ พยายามตีความเรื่องโลกแบนเนี่ย มานาน แต่มันก็มีคนสมัยก่อนในยุคไล่เลี่ยกันนี่แหละ ที่มาหักล้างว่าโลกไม่ได้แบนนะ โลกกลม มีสันฐานเป็นทรงกลม ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ การพิสูจน์อย่างเงี้ยมันมีมานานมากเลยนะฮะเนี่ยมีมานานตั้งแต่สมัยของเอรานอสเทนิสนะครับเอรานอสเทนิสเป็นคนคิดไปแล้ว แต่เรื่องของโลกเป็นศูนย์กลางจักรวาลเนี่ยก็ยังเป็น concept ที่ในสมัยนั้นยังเชื่อ จนกระทั่งโคเปอร์นิคัสแต่จริงๆโคเปอร์นิคัสก็ไม่ใช่ original นะมีคนคิดก่อนหน้าโคเปอร์นิคัส เอรานอสเทนิสเนี่ยทดลอง นะครับด้วยวิธีการที่เป็นข้อสอบ ในการสอบแข่งขันดาราศาสตร์นะฮะโอลิมปิกดาราศาสตร์ลองไปหาดูได้มีเรื่องนี้อยู่เรื่องการวัดเงานะครับหลักการคือในวันเขากำหนดว่าเป็นวันครีสมายันวันครีสมายันคืออะไรใน1ปีจะมีวันสำคัญที่ดวงอาทิตย์ นะครับมา ระนาบที่ดวงอาทิตย์โคจรกับระนาบศูนย์สูตรของโลกเนี่ยมันมีการตัดกันมันจะมี2จุด จุดแรกคือวสันตวิศวัตอีกจุดหนึ่งคือ มีวสันตวิศวัตก็คือช่วงมีนาคมนะครับประมาณวันที่21มีนาคมวสันตวิศวัตกับ ผมขอไล่ก่อนนะวสันตวิศวัตแล้วก็ไปเหมายันก่อนนะครับเหมายันนี่ประมาณ21มิถุนา แล้วก็วสันตวิศวัตแบบนึงนะฮะผมนึกก่อนนะ เหมายัน มันจะไม่ใช่คริสมายันแน่ๆมันคือวันที่23กันยานะฮะผมจำวันไม่ได้23กันยาคือวันอะไรอ่ะ วสันตวิศวัต อ๋อศาสตร์วิสุวัตนะครับแล้วก็ครีสมายันซึ่งครีสมายันคือช่วงที่ กลางวันเนี่ยจะยาวที่สุด ครีสมายันไปนึงนะครีสมายันคือเดือนนี้ ไม่ใช่สิกลางคืนยาวสุดนะครับมันจะกลับกันขั้วโลกเหนือจะบอกว่า ขั้วโลกเหนือจะบอกว่ากลางคืนยาวสุดนะครับอย่างช่วงที่ผมอัดวิดีโออยู่ขณะนี้ก็คือเป็นช่วงครีสมายันนะครับเพิ่งผ่านครีสมายันมาเอง ก็คือ ตอนนั้นนะครับดวงอาทิตย์จะส่องดิ่งลงมาทางเหนือศีรษะพอดีเป๊ะณสถานที่ที่ตอนนั้นนะฮะเรียกว่าไซเอนานะครับและเขาก็วัดมุม จากมุมของดวงอาทิตย์ที่ผ่ากลางศีรษะพอดีเนี่ยนะครับ ไปที่นครอเล็กซานเดรียนะครับแล้วก็วัดระยะห่าง ซึ่งมันอยู่ห่างออกไปประมาณ 5,000 สเตตนะฮะสเตตเป็นหน่วยวัดของกรีกซึ่ง1สเตตจะมีระยะประมาณ1ใน10ไมล์นะครับซึ่งสุดท้ายแล้วก็ใช้เลขาคณิตคำนวณมุมคำนวณสุดท้ายได้ว่าโลกมีรัศมีเนี่ย ระยะทางประมาณ 25,000 ไมล์นะครับซึ่งระยะจริงๆแล้วมันคือ 24,901.55 ไมล์ อันนี้คือระยะจริงๆแปลว่าการคำนวณของ เอราทอสเทนิสเนี่ยมีความใกล้เคียงมากแล้วการที่เราพิสูจน์อย่างเงี้ยมันแปลว่าโลกเป็นทรงกลมคือถ้าตำแหน่งมันต่างกันเนี่ยนะครับถ้าเป็นแผ่นกลมๆนึกถึงแผ่นจานกลมๆแล้วเอาไฟสาดมันจะต้องตกกลางหัวเหมือนกันทุกที่แต่ดวงอาทิตย์มันมีการเกิดมุมอย่างเงี้ยแปลว่าผิวมันไม่ใช่ผิวแบนๆแน่ๆนะครับอีกหนึ่งกษัตริย์ที่คนนี้เป็นอาจารย์ของอริสโตเติลอีกทีหนึ่งเป็น Impact ความคิดเป็นมันสมองของโลกโบราณอีกท่านหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆนะครับก็คือคลอดิอุส ปโตเลมีนั่นเองคลอดิอุส ปโตเลมีเนี่ยเป็นหลายอย่างเป็นทุกอย่างนะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นนักดนตรีนักภูมิศาสตร์ธรรมชาติ ของแสงนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ประดิษฐ์ แผนที่ที่เรียกว่าอัลมาเจสนะฮะอัลมาเจสคือแผนที่จักรวาล แบบโบราณมากๆก็คือเชื่อว่าโลกเป็นศูนย์กลางจักรวาลแล้วก็ไล่ ดาวต่างๆไปนะครับซึ่งอัลมาเจสนี่เป็นภาษาอาหรับนะฮะหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ปโตเลมีเนี่ย นะครับได้เขียนแผนที่ของลักษณะการเคลื่อนที่ของดาวต่างๆซึ่งมันจะพิลึกกว่าปกติหน่อยนึง คือดาวเคราะห์บางดวงจะมีการเคลื่อนที่แปลกๆเช่นดาวอังคารจะมีการเคลื่อนที่ถอยหลัง นะครับทำให้การวาดหรือการทำแผนที่เนี่ยมันจะมีการถอยหลังของดาวด้วย นะครับแต่ว่าแผนที่แบบอัลมาเจสเนี่ยหรือที่เขาเรียกว่า geocentric เนี่ยนะฮะถูกปรับแต่งเปลี่ยนแปลงในสมัยต่อมาก็คือสมัยของนิโคลัส โคเปอร์นิคัสที่เปลี่ยนแบบ geocentric เป็น heliocentric ก็คือมีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางนะครับแต่ว่าหนังสือเล่มนี้ก็เป็นองค์ความรู้ที่สำคัญมากเพราะว่าในสมัยกรีกโบราณในสมัยโบราณเนี่ยมันยังไม่ได้มีความคิดว่าโลกไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาลเพราะฉะนั้นจึงมีการ เผยแพร่นะครับความรู้นี้แปลเป็นภาษาอาหรับแล้วก็เป็นภาษาละติน นะครับซึ่งแปลว่า สามกษัตริย์องค์นี้เนี่ย องค์ที่ถูกต้องที่สุดนะฮะมี2องค์นะฮะผมเรียกเป็นสามกษัตริย์แล้วกันนะคือยูคลิด กับเอรานอส เทนิสนะฮะ ส่วนปโตเลมี ไม่ใช่ผิดนะฮะแต่ไม่ถูกซะทีเดียว คำถามคือ แล้วทำไมบางเรื่องมันถูกบางเรื่องไม่ถูกเหตุผลคือบางอย่างมันประจักษ์เห็นชัด เป็นสัจจนิรันดร์คืออย่างเรื่องของเลขาคณิตอย่างเงี้ยเราเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้เราพิสูจน์ได้ นะครับ และก็ คือ3คนนี้ทุกอย่างเกิดขึ้นโดยกระบวนการที่ต่างกันหมดเลยนะครับยูคลิดเกิดจากการพิสูจน์ นะฮะการพิสูจน์ส่วนเอรานอสเทลิส นะฮะเอรานอสเทลิสเกิดจากการสังเกตนะครับการสังเกตสำรวจส่วนยูคลิด ขออภัยครับส่วนปโตเลมีเกิดจากการ สังเกตเหมือนกัน สังเกตผสมกับความคิดตัวเอง มันนั้นมันเป็นพื้นฐานของวิทยาศาสตร์อยู่แล้วแปลว่าวิทยาศาสตร์ในโลกนี้ ที่พิสูจน์ได้นะมันเลยเกิดอย่างยูคลิดเนี่ยเรารู้ว่ามันคือคณิตศาสตร์คณิตศาสตร์มักจะไม่ค่อยผิดเพราะว่ามันพิสูจน์ประจักษ์เห็นชัดด้วยการคำนวณ ดาราศาสตร์แบบที่เอรานอสเทลิสทำก็คือดาราศาสตร์แบบการทดลอง โอกาสผิดก็ต่ำอีกเพราะว่าเกิดจากการสังเกตแต่ดาราศาสตร์แบบปโตเลมีเป็นดาราศาสตร์ที่ค่อนข้างยากผมเรียกดาราศาสตร์อย่างนี้ว่าแบบเป็นดาราศาสตร์แบบปรัชญา ก็คือบางทีมันไม่ได้เกิดจากตัวมันเองทั้งหมดมันเกิดจากความคิดของเราด้วยใส่ลงไปด้วยเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ถามว่าเรื่องราวของจักรวาลบิ๊กแบงก็ตาม อยู่ในหมวดเดียวกับที่ปโตเลมีคิดนะฮะคือเรามองจากคนในออกไปเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่า เราอย่าไปโทษสิว่าทำไมคนสมัยก่อนเชื่อว่าโลกแบนทำไมคนสมัยก่อนไม่รู้หรอว่าโลกไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาลไม่ใช่ดวงอาทิตย์ต่างหากอะไรอย่างนี้ คำตอบที่ผมจะตอบก็คือว่า ในเมื่อ ศักยภาพของการมองเห็น มันมีแค่นั้นนะฮะ เราไม่สามารถจะมองได้ไกลกว่านั้น จนกว่าเราจะไปอยู่บนบ่าของยักษ์ใหญ่นะฮะคือไปอยู่อีก step หนึ่งถึงจะมองเห็นอย่างเรื่องของการกำเนิดจักรวาลบิ๊กแบงเราอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำกว่าจะมองเห็นบิ๊กแบงแล้วก็แค่เอ๊ะบิ๊กแบงน่าจะประมาณนี้เหมือน สมมุติว่าคุณเป็นเด็กนะฮะ คุณเห็นตู้หนังสือแล้วมีของข้างบน ตอนเด็กๆคุณก็ได้แค่พยายามจะมองมันให้ได้แล้วก็มโนว่ามันคืออะไรพอคุณเริ่มโตขึ้น จนกระทั่งมองเห็นมันได้คุณถึงจะบอกได้ว่ามันคืออะไรเพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์มันต้องรอการเติบโตเหมือนเด็กที่ต้องโตไปเรื่อยๆค้นพบหลายๆอย่างไปเรื่อยๆไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดในวิทยาศาสตร์ แม้ว่าวิทยาศาสตร์นั้นจะเป็นวิทยาศาสตร์จริงแท้หรือเป็น pseudoscience pseudoscience คือวิทยาศาสตร์เทียมเช่น โหราศาสตร์อะไรเงี้ยฮะถือเป็นวิทยาศาสตร์นะที่ผมเคยเล่าให้ฟังแต่ว่าเป็นวิทยาศาสตร์เทียมเท็จลูกเมียน้อยที่ผมชอบกล่าวอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้น สามกษัตริย์องค์นี้เป็นสามกษัตริย์องค์แรกๆที่ อิทธิพลต่อความคิดนะครับครั้งต่อไปผมจะพาไปดูคนอื่นๆอีกที่ Impact ในด้านอื่นๆอีกนะครับอริสโตเติลต้องมาแน่ๆนะครับใครสนใจอยากจะฟังก็โปรดติดตามใน episode ถัดไปได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจากเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ